ผมอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของลูกสาวนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับว่าอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมานานนะครับแต่นี่ว่าจู่ๆเมื่อไม่นานมานี้ก็จะมีเกี่ยวกับ มันคล้ายๆว่าลูกสาวเขาบอกว่ามันจะเป็นคล้ายๆผีมาอ่ำอะไรเนี่ยครับ
ลูกสาวโยมไม่ปกติ ชอบเถียงโยม ดื้อด้วย ดื้อไหมลูก ดื้อศักดิ์สิทธิ์ดื้ออภินิหาร
ดื้อมากครับดื้อเหมือนกัน
แล้วพอดื้อแล้วเนี่ย วาระกรรมมันก็ส่งผลมา ว่าบางวันควบคุมตัวเองไม่ได้
อ๋อ
เหมือนมีเจ้ามีอะไรมาสิงมาสู่อะไรก็ไม่รู้พูดเพ้อเจ้อ ไม่ใช่ตัวเขาอะค่ะ
ก็จะ
เปครึ่งตัวแล้ว
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้ามีแม่นอนอยู่ใกล้ๆหรืออะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้ามาทำอะไรได้อะไรเงี้ย นอนจับมือจับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาแยกห้องกับ ไงคะ แม่ก็ต้องลงมานอนด้วยแต่เขานอนเองเนี่ยเขาจะเจอเกือบทุกคืนเลยค่ะแม่ชี
ใช่เขาก้าวร้าวกว่าโยมเยอะ
ถูกค่ะ <laughs> ก็พยายามบอกเขาอยู่เหมือนกันนะคะ
โยมเลี้ยง เนี่ยหนูเปรตอยู่กับหนูครึ่งตัวแล้วนะ
แล้วแม่ชีจะให้แก้ได้ยังไงคะ
ไม่ต้องไปนอนกับเขา
แม่ชี ค่ะ
หนูต้องนอนคนเดียว หนูรู้สึกไหมว่าหนูลุกขึ้นมากินข้าวตอนกลางคืน หาอะไรกินตอนกลางคืนเงี้ย
เขาจะกินเก่งนะจะมีนะลูกใช่ใช่
ไม่ใช่ตัวเขากินนะคะจิตที่มันเป็นเปรตอาศัยกายกิน แล้วพอเวลาที่ก้าวร้าวไอ้เปรตมันก็อาศัยกายลูกโยมก้าวร้าว
มีวิธีไหนจะแก้บ้างคะแม่ชี เนี่ยมาหนแรกเลยนะคะแล้วตั้งจิตไว้ว่าอยากเจอแม่ชีเลยเพราะว่า <laughs> แต่ ก็ได้เจอ
โยมไม่ต้องตื่นเต้นโยมไม่ต้องตื่นเต้นพูดเรื่องของโยมไปเรื่อยๆมัวแต่
ค่ะ ก็มีแต่เรื่องลูกสาวเนี่ยค่ะ
มีคนเดียวเหรอคะ
มีสองคนค่ะ
โอ้โห น่าจะเป็นแม่โยมกลับมาชาติมาเกิดนะ
ใช่เขาดื้อมาก
เขาดื้อแบบโอ้โหหนูดื้อเอาอะไรนะดื้อเอาเหรียญเหรอ
นะ แต่แม่
แต่ก็ไม่ได้ดื้อมากบางครั้งก็แบบ คิดถึงใจแม่อยู่ค่ะก็ไม่เถียงมาก
ไม่ใช่หนูเถียงอะเวลาเขาให้หนูหยิบอะไรอะหยิบเองสิ
เป็นอย่างนั้นจริง
เอาไมค์ให้น้องพูดอ่ะ ก็แม่
ก็เป็นอย่างนั้นจริงแต่ว่าก็ทำให้แม่บางทีก็กลัวแม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เชื่อ
จริงค่ะ
ไม่เชื่อหนูเป็ดอาศัยกายหนูไปแล้วครึ่งหนึ่ง
แล้วไงมันถึงจะหายล่ะคะ
ไม่ใช่หนู
คือแบบเหมือนนอนไม่หลับเลยค่ะ
ควบคุมจิตตัวเองไม่ได้หรอกเพราะว่าวาระกรรมที่แม่ชีบอกว่ากรรมมันมีหน้าที่ทำงานของมันเนี่ย มันทำให้หนูเนี่ยหวาดระแวงทุกอย่างเลย
เป็นค่ะตอนกลางคืน
พอมืดปุ๊บนี่หนูหวาดระแวงทุกอย่างเลยเพราะว่าไอ้เงาดำที่มันเป็นกรรมอ่ะมันซัดมาที่หนูเต็มๆหนูกลับบ้านเงี้ยอย่างจะไปโรงเรียนมากลับบ้านไม่ตรงเวลาเงี้ยพ่อแม่เขาอกสั่นฝันแฝนกับหนู
ค่ะ
จะอุบัติเหตุไหมจะไปเจอใครข่มขืนไหมจะคิดไปต่างๆนานาส่งผลมาว่ากรรมตรงที่โยมคิดไว้ยังไงลูกจะต้องมาหวาดกลัวแบบนั้น ถ้าโยมเป็นพ่อแม่โยมต้องห้ามคิดเรื่องนี้ลูกเราต้องปลอดภัย ลูกเราต้องปลอดภัย ถ้าโยมคิดในแง่ลบนะลูกโยมเจอเลยเพราะเขาก้าวร้าวกับโยมกรรมมันเป็นสองเท่า
แต่ก็ชอบ
ถามว่าพอพูดเรื่องกรรมทำไมพระพุทธเจ้าสอนให้เชื่อผลของการกระทำ พูดดีฟังดีแต่นี้ลูกหลานตอนเนี้ยมันไม่เห็นผัวผู้ใหญ่แล้วอะ ลูกมันก็ไม่ได้คิดว่าแม่เป็นแม่แล้วเดี๋ยวนี้มันลงหนังสือพิมพ์ทุกวันน่ะเอาไม้หน้าสามตีพ่อตาย สั่งผัวให้ยิงพ่อ คือมนุษย์กึ่งพุทธกาลจะเป็นแบบนี้ เขาบอกว่ามะเขือเอาไว้ไหว้ครูเอาดอกมะเขือไว้ไหว้ครูเพราะว่ามันก้มหน้าดูดินเวลามันออกดอก อันนี้ลูกโยมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหนูต้องหักห้ามใจถ้าหนูจะพูดอะไรกับแม่หรือพูดอะไรกับพ่อที่แรงๆเนี่ยหนูต้องหักห้ามใจหนูทำได้
ค่ะ บางทีอย่างเงี้ยแม่บอกว่าห้ามกลับบ้านค่ำอย่างเงี้ยบางทีก็คิดแบบว่า ก็กลับค่ำคือแบบบางทีเหมือนอยากให้พ่อแม่เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดเอง ธรรมดาหนูไม่ทำอะไรเขาก็ห่วงอยู่แล้ว
ค่ะ เหมือนแบบจะลองดูว่าเขาจะเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ย
สะใจ
ทีนี้
เขาสะใจตอนนี้หนูก็กลัวเองแล้ว หนูหวาดหวั่นแล้วพ่อกับแม่เขาจะนอนกันบ้างหนูก็ไปสอดอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
ทุกคิดอะไรอ่ะ พี่เลน ห้องตัวเองก็มีพ่อเขาจะทิ้งแม่อยู่แล้วเพราะแกนี้ แหละ จะจับตัวแม่แกมั่งแกก็ นอนฝันเป็นไอ้เข้ฝันคลองเลย
เรามีวิธีแก้ไหมคะคือแบบ เหมือนนอนนอนก็นอนไม่หลับคือแบบเหมือน
ไปหาจิตแพทย์ไปหาจิตแพทย์
จะมีอะไรมาอยู่
แต่แม่ว่าถ้าหนูขอขมากรรมนะ
ค่ะ
หนูร้อยมะลิดอกต่อดอกอะ ซื้อมะลิไปเดี๋ยวไปปากคลองตลาด
ค่ะ
ซื้อดอกมะลิไปดอกต่อดอกร้อยสักสามพวง
ค่ะ
แล้วให้พ่อกับแม่นั่งคู่กัน
ค่ะ
แล้วหนูกราบครั้งหนึ่งกราบแบมือด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหนูทำอะไรให้พ่อแม่ทุกข์ใจเสียใจไว้หนูขอโหสิกรรมคำอโหสิกรรมส่งผล พอหนูขอโหสิกรรมเสร็จหนูส่งพวงมาลัยให้พ่อกับแม่รับพร้อมกันพ่อกับแม่ให้พรลูกเลยโยม
ค่ะ
โยมให้พรลูกเสร็จแล้วโยมเอาดอกไม้ที่ลูกร้อยไว้เนี่ยไปถวายพระแล้วพูดพร้อมกัน ว่าพวงมาลัยนี้เนี่ยลูกเอามาขอขมา ขอบูชาแก่พระรัตนตรัยขอให้ลูกข้าพเจ้ามีความกตัญญูแค่นั้นพอแล้วเราจะมาวิเศษเท่าลูกกตัญญูไม่มีแล้ว พอโยมไปขอเอาของที่เขาทำไปร้อยไปถวายพระชีวิตเขาก็จะดีขึ้น แล้วก็เนี่ยตอนนี้เขายังไม่ต้องรับกรรมหรอกถ้าเขารักใครเมื่อไหร่เขารับกรรมทันที ลูกโยมไม่ใช่ผู้หญิง 100% ลูกโยมรักผู้หญิงด้วยกัน พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
พูดไปแล้ว
<laughs>
หนูไม่รักผู้ชายใช่ไหม ทำไมไม่ชีรู้ว่าหนูไม่รักผู้ชายรู้ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ทำไมหนูรักผู้หญิงล่ะ
มันห้ามไม่ได้ค่ะ
เขาเป็นยังไงนะปล่อยเขาโยม โยมอย่าไปห้ามเขาว่าเฮ้ยแกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พ่อแม่อับอายยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็นแล้วเขาจะดีขึ้น นะคะตอนนี้กำลัง หัวเลี้ยวหัวต่อเลยเขาเป็นยังไงก็ต้องรับอะรับสภาพ แล้วก็ นี่คนกึ่งพุทธกาลหน้าตาชายหญิงจะเหมือนกันหมด ยอมรู้ไหมทำไมถึงหน้าตาผู้ชายผู้หญิงถึงเหมือนกันหมด แยกไม่ออกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายล้อหล่อรักผู้ชายด้วยกัน ผู้หญิงหน้าตาสวยสวยรักผู้หญิงด้วยกันนี่มนุษย์กึ่งพุทธกาล ชัดไหมโยม ไม่